จะดีขนาดไหนครับทุกคนถ้าเกิดหูฟังบลูทูธมีกล่อง charging มาให้ด้วย ถือว่าคุ้มมากๆเลยใช่ไหมครับ น่าสนใจมากๆสำหรับวันนี้นะครับ ผมมากับ KAWA รหัสของเขาคือ B2 น่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวทุกคนจะได้ชมกัน เพราะหูฟังตัวนี้นะครับสะดวกต่อการใช้งานมากๆ มีกล่องชาร์จให้ด้วยนะครับ สามารถพกไปไหนมาไหนได้สะดวกอย่างแน่นอน จะเป็นลักษณะยังไงลองไปชมกันนะครับ เริ่มจากตัวกล่องนั้นก่อนนะครับ ตัวกล่องของ KAWA B2 ตัวนี้เขาจะมีกล่องขนาดเล็กใส่อุปกรณ์มาให้ด้วยนะครับ สเปคการใช้งานของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่ระบบบลูทูธการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้เป็น ห้าจุดศูนย์ Qualcomm คิว ซี ซี สามศูนย์สองศูนย์ เชื่อมต่อได้ไวอย่างแน่นอนนะครับ ขาดไม่ได้อีกส่วนหนึ่งนะครับ นั่นคือฟังก์ชัน ไอ พี เอ็กซ์ ไฟว์ Waterproof นะครับ กันน้ำกันเหงื่อได้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ในการใช้งานเวลาเราออกกำลังกายอะไรประมาณนี้นะฮะ ไมโครโฟนเป็นของ MEMS นะครับผมบวกกับระยะเวลาในการใช้งานตัวนี้สามารถใช้งานแบบ Playtime เนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยาวนานมากๆนะครับ สุดท้ายน้ำหนักอยู่ที่ สิบ กรัมนะครับ ใช้ได้ในระยะเวลาที่ยาวนานอย่างแน่นอนนะฮะ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างนะครับ นั่นคือซิลิโคนนะครับ สาย Type C ยู เอส บี บวกกับกล่อง charging ตัวนี้สำคัญมาก ถือว่าสุดมากเลยนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้มีมาให้ด้วยเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะฮะ และที่สำคัญคือหูฟังที่เขามีมาให้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปชมกันว่าจะเป็นลักษณะยังไงนะฮะ เอาจริงๆแค่รูปแบบกล่อง charging ของเขาผมก็รู้สึกชอบแล้วนะครับ เพราะโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ชอบชาร์จสายเข้ากับตัวหูฟังอยู่แล้วนะครับสำหรับหูฟังมันจะดูระเกะระกะใช่ไหมครับ พกไปไหนมาไหนสะดวก แต่ถ้าเรามีกล่องแบบนี้ พกไปไหนมาไหนได้ทั้งวันเลย แล้วก็เก็บชาร์จในกล่องได้เลยถือว่าคุ้มมากๆใช่ไหมครับ ต่อไปเราไปดูดีไซน์การใช้งานของเขาเลยดีกว่านะครับว่าลักษณะการใช้งานจะสะดวกอย่างที่ผมบอกไหมนะฮะดีไซน์การออกแบบผมขอแบ่งแยกย่อยเป็นสองส่วนละกันคือส่วนของกล่อง charging แล้วก็หูฟังนะครับรูปแบบกล่อง charging ของเขาสำหรับการใส่หูฟังออกแบบมาค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะตัวหูฟังเป็นรูปแบบบลูทูธจึงทำให้ขนาดใหญ่เพื่อรองรับการจัดเก็บโดยเฉพาะนะฮะด้านหน้าจะมีไฟสัญญาณบอกขนาดความจุของแบตเตอรี่ให้ด้วยว่าเหลือความจุขนาดเท่าไหร่ด้านหลังจะมีช่องสำหรับเสียบสาย Type C ยู เอส บี เพื่อชาร์จพลังงานเข้าตัวกล่องได้เลย ไม่ต้องชาร์จเข้าหูฟังโดยตรงนะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่สะดวกสุดๆต่อระบบการใช้งานนะครับ นั่นคือการหยิบออกจากกล่อง ตัวหูฟังจะสามารถเชื่อมต่อเองอัตโนมัติเลยนะครับ เปิดเองอัตโนมัติทำให้สะดวกต่อการใช้งานมากๆ ส่วนนี้เจ๋งสุดๆเลยนะครับ ต่อมาตัวหูฟังเป็นลักษณะยังไงนะฮะ หูฟังเป็นรูปแบบบลูทูธนะครับ ออกแบบมามีเหลี่ยมโค้งมนมากๆ ตัวนี้สวยงามมากๆ ปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ทั้งสองข้างนะครับ ไม่ว่าจะหูซ้ายหรือหูขวาก็สามารถใช้งานได้แบบสบายเลย ปุ่มในการใช้งานจะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ เพิ่มลดเสียงสำคัญมากๆนะครับที่ขาดไม่ได้เลยตัวปุ่มเนี่ยก็จะสามารถ mute ไมโครโฟนได้ โดยกดไปที่ power สองทีนะครับเพื่อทำการ ปิดไมโครโฟนถือว่าเยี่ยมมากๆ และที่สำคัญคือปุ่มฟังก์ชันคลิกนะครับ คลิกหนึ่งครั้งเพื่อทำการกดรับสายวางสายหรือกด play กด pause นะฮะ ในกรณีที่ทุกคนฟังเพลง ปุ่มสุดท้ายในการใช้งานคือปุ่ม charging นะครับ ที่ใช้งานกรณีที่วางในกล่องชาร์จนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเสียบหูฟังให้ยุ่งยากเลย ถือว่าสะดวกมากๆ อีกส่วนหนึ่งที่พิเศษมากๆนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าถ้าเกิดไม่มีตัวกล่องก็จะไม่สามารถใช้หูฟังได้ จริง ๆ ตัวนี้มีระบบ standalone นะครับ สามารถเปิดปิดหูฟังได้โดยไม่ต้องพึ่งกล่องนะฮะ แล้ววัสดุของเขาเป็นยังไงนะครับ ตัววัสดุเป็นพลาสติกทั้งหมดน้ำหนักเบามากๆนะครับ อยู่ที่ สิบ กรัมเท่านั้น อันนี้ผมย้ำกับทุกคนไว้เลยนะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือส่วนของการฟังเสียงให้ทุกคนได้ฟังกันแบบจัดเต็มเลยนะครับ ว่าลักษณะเสียงของเขาจะเป็นยังไง จะตอบโจทย์กับทุกคนไหมลักษณะจะเป็นยังไง ลองไปฟังและตัดสินใจกันดูนะครับ
ทุกคนได้ยินเสียงกันชัดไหมครับ นี่คือเสียงจากไมโครโฟน KAWA B สอง นะครับ ทุกคนได้ยินใช่ไหมฮะว่าเสียงเป็นลักษณะยังไงเนี่ยนะครับ ผม test ให้ดูนะครับเคาะให้ดูกันแบบชัดๆ เสียงเพียวๆเลยนะครับ เชื่อมต่อด้วยระบบบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ที่เขามีมาให้นะฮะ เสียงจะเป็นลักษณะแบบนี้ถือว่าประทับใจไหม ทุกคนลองตัดสินใจกันดู
จากที่ผมได้ลองฟังเสียงแล้วนะครับสำหรับ KAWA B ทู ตัวนี้ผมบอกตามตรงเลยนะครับว่ารูปแบบเสียงของเขาเนี่ยนะฮะเสียงที่ถือว่าจัดเต็มและชัดเจนที่สุดคือเสียงแหลมนะครับแล้วก็เสียงกลาง แต่ด้วยหูฟังเป็นรูปแบบหูฟังบลูทูธผมคิดว่าน่าจะเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับนี่คือรูปแบบเสียงของเขานะฮะหูฟังมีน้ำหนักเบามากๆนะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานรูปแบบระบบการตัดเสียงด้วย เอ ไอ ห้าจุดหนึ่ง ที่สำคัญกล่อง charging มีมาให้ด้วยถือว่าจัดเต็มไม่เบาเลยนะครับสำหรับ KAWA B ทู ตัวนี้ สั่งซื้อกันได้นะครับรายละเอียดทุกอย่างพร้อมราคาผมแปะให้ด้านล่างหมดแล้ว สั่งซื้อเข้ามาเยอะๆ สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ